มาออกแล้ว ขนาดนี้โตเกียวเกินเป็นตัวนำ ปริยาพรที่สอง ก้องอุดมเล็กที่สาม หนุ่มเจ้าพระยาที่สี่ ชนะวันที่ห้า ที่โค้ไป สามโตเกียวเกินเป็นตัวนำ ก้องอุดมเล็กที่สอง หนุ่มเจ้าพระยาที่สาม ปริยาพรที่สี่ ชนะวันที่ห้า ต่อไปเป็นชไนเดอร์ ที่โค้ไปสองออกทางตรงโตเกียวเกินยังคงเป็นตัวนำอยู่ ก้องอุดมเล็กที่สอง หนุ่มเจ้าพระยาที่สาม ขณะนี้โตเกียวเกินเป็นตัวนำ ก้องอุดมเล็กที่สองหนุ่มเจ้าพระยาที่สามขณะนี้โตเกียวเกินเป็นตัวนำ หนุ่มเจ้าพระยาที่สอง